มาถึงนี่ก็มีแต่
เอาไปถ่ายที่อื่นด้วยเหรอคะ
หมวดทหารเสือ
อันนี้เรียกดอยปุยเหรอ
วิวสามร้อยหกสิบองศา
เออดีละดีละ อืม
บนยอดดอยปุย
เออ
ชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
เออดี
คณะปฐมแอดเวนเจอร์
อืม
ตรงนี้ยอดอะไรคะ
ยอดดอยปุย
ตรงนี้เป็นยอดดอยปุย ดูวิวได้สามร้อย
อยากรู้ว่าบนยอดมีอะไร
หกสิบองศา
มันก็คือแอ่งน้ำนั่นเอง
ไม่มีใครเหนื่อยเลยเห็นไหมหน้าตาสดชื่นทุกคนเลย
ทุกคนเก็บความรู้สึกได้ดีมาก
รู้สึกได้ดีมาก บางคนอยากจะฮอก
อยู่บ้านดีๆ ไม่ว่าหาดี
<laughs>